สวัสดีครับทุกคนผมคนบ้านๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ เพื่อนๆที่ไม่สามารถนะครับเปิด app scb easy ธนาคารไทยพาณิชย์ได้นะครับ ระบบมันแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนะครับ ให้เราปิดการเชื่อมต่อ VPN นะครับ สาเหตุที่เราเปิด app scb easy ไม่ได้นะครับ ระบบแจ้งเตือนให้เราปิด VPN อะไรสักอย่างนะครับ เป็นเพราะว่านะครับ เราเปิดใช้งานการเชื่อมต่อ VPN เอาไว้นั่นเองนะครับ VPN คืออะไร เอาสั้นๆ ง่ายๆนะครับ VPN คือเครือข่ายส่วนตัวเสมือนนะครับ Virtual Private Network สร้างการเชื่อมต่อเครือข่ายส่วนตัวนะครับ ระหว่างอุปกรณ์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยที่เราใช้ VPN เพื่อส่งข้อมูลอย่างปลอดภัย และไม่เปิดเผยตัวตนผ่านเครือข่ายสาธารณะนั่นเองนะครับ ถามว่า VPN มาจากไหน VPN นะครับได้มาจากผู้ให้บริการ VPN ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ซึ่งมันจะมีผู้ให้บริการ VPN หลาย ๆ ประเทศนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวเราใช้การเชื่อมต่ออยู่ประเทศไทย แต่เราสามารถสร้างการเชื่อมต่อโดยผ่านการเชื่อมต่อ VPN อยู่ในประเทศอเมริกาก็ได้นะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นการซ่อนตัวเองบนโลกอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราเปิดการใช้งานการเชื่อมต่อ VPN เอาไว้นะครับ เรามาเปิด app scb easy ของไทยพาณิชย์นะครับ แอปธนาคารก็จะมองไม่เห็น IP นะครับ หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่เราเคยลงทะเบียนไว้กับธนาคารที่เราต่ออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ เมื่อธนาคารมองไม่เห็น IP หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ของเรา แอปธนาคารมองว่าเราไม่ใช่เจ้าของข้อมูลนั่นเองนะครับ ธนาคารไม่อนุญาตให้เปิดใช้งานแอปในขณะที่เราเปิดการเชื่อมต่อ VPN เอาไว้ เราต้องปิดการเชื่อมต่อ VPN ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเปิด app scb easy ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เรื่องการเชื่อมต่อ VPN ต้องขอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอธิบายไปมันยาวนะครับ เรามาปิดการเชื่อมต่อ VPN ในโทรศัพท์ของเราไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เลือกการเชื่อมต่อและการแชร์นะครับ โทรศัพท์บางยี่ห้ออาจจะใช้ชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเราเข้าไปที่การเชื่อมต่อก็แล้วกันนะครับ ให้เรามองหาคำว่า VPN แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นการเชื่อมต่อ VPN ของเรานะครับ ให้เราทำการปิดนะครับ โดยการกดเข้าไปที่รายชื่อ VPN ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเลิกการเชื่อมต่อได้เลยนะครับ หรือเราจะลบออกไปได้เลยก็ได้นะครับ เพราะมันไม่เป็นผลต่อการต่ออินเทอร์เน็ตของเรานะครับ เมื่อเราปิดการเชื่อมต่อ VPN แล้วนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปลองเปิด app scb easy ดูนะครับ ว่ามันสามารถเปิดใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ หลังจากที่เราปิดการเชื่อมต่อ VPN แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ ก็ลองเอาไปทำตามนะครับ สวัสดีครับ